คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไม่ใช่ปึกนี้นี่ปึกนี้ไม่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  นี่ซื้อเลขนี้จุกๆเลยค่ะงวดนี้นะจ๊ะ เอามาหน่อย อ๋ออยู่นู่นไม่เป็นไรอ่ะงวดนี้เจ๊ซื้อเลขนี้นะคะซื้อแบบจุกๆเลยนะคะ อ่าให้ดูเอาว่าหลักอะไร อ่ะ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสนับสนุนโดยสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อันนี้ไม่ไม่ได้ใบเลขไม่ได้บอกเลขนะเป็นแนวทางในการซื้อบอกคนบอกเออเจ๊ขาหวยจะออกแล้วซื้ออะไรดีซื้อนี่ค่ะจบ หลักอะไรเนี่ยหลักอะไร ชอบมากเลยสองหนึ่งนะชอบมากเลยมันดังสามหนึ่งหนึ่งสามไงมันจะออกเนื้อสองหนึ่งเปล่าเอ๊ะใช่ไหมเออ สองหนึ่งนะคะสองหนึ่งแข่งแข่งเลยนะคะไปซื้อหาซื้อได้ถ้าชอบตามถ้าถ้าถ้าชอบเหมือนเจ๊ตามซื้อได้นะไม่ชอบผ่านพักก่อนนะคะอ่าสนับสนุนโดยในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ กระบุบกระมิบกระปุบกระปิ๊บว่าสั้นจุจุจุบุจุบุไม่พูดเยอะ <laughs> เออ เนี่ย ชอบเนี่ยหลักอะไรหลักอะไรเนี่ยหลักอะไรเนี่ยดูดีๆหลักอะไร เออสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ สวยไหมสวยเนี่ยชอบมากเลยเนี่ยชอบมากเลยชอบมากนะสามหนึ่งหนึ่งสามมันดังพะนะนี่มันจะออกสองหนึ่งพะนะ โอ้ตายแล้วบุญบาปแม่สวยมาก เออเอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อ เออเอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะเน้นแล้วนะ เออ เออสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นอู้ตายแล้ว <laughs> อ่ะ โอเครู้เรื่องนะคะโอเคนะ อุ้ยสวยอยู่สวยอยู่สองหนึ่งนะงวดนี้สองหนึ่งชอบมากเลยชอบสองหนึ่งสองหนึ่งค่ะ สองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง สองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง อันนี้อันนี้ชอบอันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวนะคะไม่ใช่ว่าเป็นเลขประมูลหรือเป็นเลขอะไรเพราะว่าเลขประมูลเจก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเลขอะไร นะคะอันนี้เป็นเลขชอบส่วนตัว นะชอบส่วนตัวชอบส่วนตัวย้ำว่าชอบส่วนตัว เป็นเลขที่ชอบส่วนตัวเท่านั้นนะคะเป็นเลขที่ชอบส่วนตัวเท่านั้นแต่มันซื้ออีกสองหนึ่งมันซื้ออีกหลายชุดอยู่แต่มันอยู่บนรถ อันนี้อยู่ในกระเป๋าต่างหากมัน อืมชอบส่วนตัว นะคะหนูชอบส่วนตัว อ่านำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้นะสองตัวล่างไม่ได้นะคะเผื่อฟุกได้รางวัลที่หนึ่งอย่าลืมกันเด้อ เออ เออ สองพะนะหลักสองหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้ยังยังยังไม่สรุปให้อันนี้เป็นเลขชอบส่วนตัวถ้าแม่เจ๊สองหนึ่งป้าไม่ชอบเลยป้าป้าไม่เป็นไรป้าป้าหยุด ป้าหยุดเลขอะบางคนน่ะ